เห็ดระโงกเหลืองครับ กำลังไข่แน่นอน โอ้เปื่อนเด้อครับ แต่ขี้ตม อืมนี่ ครับผมแจ้งแล้วครับผมฝนกระตกบ่หยุดนะครับ <laughs> มื้อนี้ชุ่มฉ่ำเอา มาซองกะได้เป็นไข่เห็ดระโงกนะครับผมเห็ดระโงกเหลืองน้อยเดียวเนาะ เห็ดมันยังบ่ทันได้ออกหลายพี่น้องครับมันกำลังเกิด มื้อนี้ก็บ่รู้ว่าสิได้เห็ดหยังแน่ก็ไปลองลุ้นนำกันพี่น้องครับบัดทางมันได้เห็ดเนาะก็ได้อยู่ได้กิน ลองหาเบิ่งครับผมไปครับ ไข่เดียว หนึ่งดอกหนึ่ง เห็ดออกห้างครับผมมองแล้วดอก เห็ดปวก โอ้บ่พอหลายๆดอกเลย นี่คือสองดอก สองดอก โอ้หินทับครับ เกิดอยู่กลางทางครับผมนี่ มีแต่ขี้ตม สงสัยได้แต่ดอก โอ้เห็ดน้ำหมากดอกนึงครับ เห็ดน้ำหมากดอกน้อยๆก็เอาพี่น้องครับพอได้แกงเติมกันเนาะ ดอกเดียวโคโลครับ <laughs> เออยางมาตั้งโดน เห็ดบ่ค่อยมีดอกครับ ดอกนึง เอา หาไปเรื่อยๆก็สิพอได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดหยัง โอ้เพิ่นเคลียร์ทิ้ง เห็ดระโงกครับผม เปื่อยละ โอ้ฝนตกดีขนาดครับผมตกบ่เซาครับ มื้อนี้ผมบ่ได้ไปหม้องเก่าเด้อทางน้ำหนาวนั่น เข้าบ่ได้ครับผม รถใหญ่เข้าไปบ่ได้นะเพราะว่าทางมันลำบากนะครับทางมันเละ อาจสิเข้าไปบ่ได้ผมก็เลยมาภูนี่นะครับลองเบิ่ง ได้ส่ำนี้ล่ะ ฮะ หาต่อไป หือได้เห็ดปวก หือเน่าๆดอกครับ ดอกเดียว ฮะ นี่ตื่มกันไป อ่ะครับผมก็คือสิพอส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับเพราะว่ายางมาไกลเติบแล้วมันบ่ค่อยมีเห็ดพี่น้องครับโดนๆมัน สิบ่พอดอกหนึ่งนะ ก็เลยเฮ็ดให้บ่ค่อยมันปานใด ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงกว่าแล้วครับ เกือบเก้าโมงแล้วล่ะ ย่างมาก็หลายชั่วโมงเติบพี่น้องครับเห็ดที่เฮาได้ก็ น้อยเดียว นี่ ฮะได้แกงน้อยๆเลย นี่ครับ ตัวนี้ก็แกง แกงกินเที่ยงได้เห็ดปวก ไข่เห็ดระโงกครับผม มันก็กำลังออกนั่นแหละแต่ว่ามันหัก ออกบ่หลายครับผมออกน้อยเดียว นี่ก็คือปีกายนี่ครับผมปีกายนี่ก็หลายอยู่นะป่านี่ ปีนี้นี่เงียบ อ่ะครับผมจังใดก็คลิปนี้ก็สิลงให้เบิ่งเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมหมานบ่หมานก็ ลงให้เบิ่งคือเก่าพี่น้องครับก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ เอาพอได้อยู่ได้กิน กลับบ้านนะครับผม